พบกับ wangkham family ครับวันนี้ เดี๋ยวจะจับปลานะครับ ไปทำกิจกรรมในโรงเรียนนะครับ วันนี้ จะทดลองดูว่าจะได้ไหมครับ ปลาที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เอาสักนิดหน่อยนะครับ ไปทำกิจกรรมนะครับเสริมอาหารกลางวันเด็กๆนะครับผมไปเลยเลยครับผม ครับผมเราจะขึงอาหารเอ่อขึงข่ายประมาณแค่นี้พอครับสองสามเม็ดได้พอแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะให้อาหารจะหวานอาหารครับผมครับตอนนี้ก็เริ่มติดข่ายแล้วครับผมปลาเราเยอะนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปเสริมอาหารกลางวันครับวันนี้แล้วก็นี่ครับก็ตัวที่ตัวมีขนาดพอดีกับข่ายก็จะติดถ้าตัวขนาดเล็กมันก็ไม่ติดนะครับผมเอาครับประมาณหนึ่งนะครับนี่ครับเริ่มติดแล้วครับผมเดี๋ยวกวาดกวาดไปหาปลานะกวาดแย่งไปทางดึงไข่เออค่อยๆดึงมานี่ครับเริ่มติดแล้วครับผมแต่ตัวเล็กก็ทะลุ <laughs> รอดไปใช่มันห้าเซนนะครับผมติดติดแล้วก็มีครับเห็ดอ่อนๆเดียวเออ
เข้ามาตื้นมันก็จะไม่โดนตัวใหญ่
อ่าเดินออกไปมันเข้ามาเบิดแล้วตัวใหญ่ก็ได้
อืมตัวใหญ่มันดันตามละโอ้โห
เห็ดไข่อ่อนๆอืมนี่ครับตอนนี้กำลังเข้ามาทานอาหารนะครับเราก็เลี้ยงไว้เป็นอาหารนี่แหละครับสำหรับเด็ก แล้วก็กิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะครับ ประหยัดได้ก็ประหยัดไปนะครับเน้นเศรษฐกิจพอเพียงดิวลองยกขึ้นดิได้หลายตัวนะโอ้ได้แค่สามสี่ตัวเอาเอาลงไปอีก <laughs>
ขนาดมันไม่ติด
เออขนาดมันเล็กกว่าข่ายเนาะแต่ก็พอดีก็ยังได้อยู่เอาตัวใหญ่ๆครับผมปลาเยอะนะครับแต่ขนาดมันเล็กกว่าข่ายเล็กกว่าตาข่ายเป็นปลาตะเพียนนะครับที่จะติดนี่
ตรงนี้ก็ติดเยอะอยู่
การจับง่ายๆของเรานะครับดักด้วยข่ายให้อาหารปลาเลี้ยงนะครับยังไงมันก็ติดบางตัวมันก็ฉลาดนะมันก็กลับเห็นข่ายมันก็กลับอืมหลอดพุดไปเลยตัวขนาดนั้นก็ยังรอดเนาะ ครับน่าจะได้กินอยู่หรอกนะครับเพื่อนๆให้เด็กเอาไปทำอาหารให้เด็กทอด นึ่งเอาก้างออก ดีๆครับผม ครับปลาก็ไซส์นี้แหละครับเพื่อนๆนะครับติดมองติดข่ายของผม ถ้าเล็กกว่านี้ก็ไม่ติดครับ โอเคเดี๋ยวเอาลงเลย ผมเราก็พอแล้วนะครับผม ยกเลยดิ พอแล้วครับเราก็ เอาประมาณนี้แหละครับพอเด็กเราน้อยนะครับไปเสริมนะครับเอาไปเสริม สิบกว่าตัวครับสิบกว่าตัว โอ้โห
ไม้หักรู้เรื่อง
ไม่หัก ไม่หัก
หนัก หนักอยู่นะครับหนักอยู่นะครับ
หนักอยู่ครับเป็นกิโลอยู่
ไม่ไม่น้อยอยู่นะครับไม้จะหัก
ตัวใหญ่ครับไม้หักเลย นะครับผม
นี่
นี่ครับ
ยังไม่สุดนะครับอยู่ตรงนู้นก็มี
ครับผมปลาเรา พอได้อยู่นะครับ
ครับ
ไปเสริมอาหารให้เด็กๆได้ทานโปรตีน
นี่ชุด ชุดไม่พร้อมนะครับลงไม่ได้
ชุดไม่ว่า <laughs> เอาแค่นี้แหละครับวันนี้วันจันทร์เราทดลองดูว่า ปลาเราตัวขนาดไหนนะครับเราจะได้วางแผนถูกในการทำอาหารกลางวัน คราวต่อไปนะครับผมตอนนี้พอได้อยู่ครับผม โอเค เอาละครับ ส่งเสริมอาหารกลางวันเด็กนักเรียนนะครับผม ให้มาตุ๋ย ปักขายลองดู เลือกบัวน้ำระวังเด้อ เจ้าสางออกยังคักเลยเนาะ <laughs> สุผมเนี่ยอุ้มลุ่มอยู่ <laughs> ผู้เฒ่านี่ มันฟันมันฟันจริงๆขายดีๆเลยผมพักกระสือเลย ฝ้าวเนี่ยนะผู้เฒ่า เสียทิมแล้วเออ เจ้าใจเย็นขนาดเลย
มันไปใส่มันเป็นป่าไผ่แล้วครับ
เออพันกันดิ
ทรมาน
เออ มันมองมีตีนนะนะ ผมซื้อแถวตอนผมอยู่สุพรรณบ่มีตีนลอยเบิ่งซึ่ง หากลางง่าย
น้ำหนักมันถ่วงน้ำหนัก
ครับมันบ่ลงเนาะมันปิวเนาะ ลอยอยู่ทางฟ้าพุ่นติ เออพุ่นเอามันสุดแล้วครับดึงไปพุ่นละ บ่เข้ามาเลยพวกปลาจีนว่านมื้อเช้านี้ เดี๋ยวเราจะเตรียมอาหารกลางวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ได้ไปแล้ว เดี๋ยวจะซื้อพันธุ์ปลามาลงเรื่อยๆครับ อยู่ใต้คอกไก่นั่นก็หลายเด้มันเป็นส่วนอยู่มันเย็นนะ เอาใส่เทคนิคอันนั้นบ่ กางไว้แล้วแล้วไปนั่งให้มันเงียบซะก่อนบ่จังมาให้อาหารบ่ มันยังบ่ตื่นคน เนาะมันยังบ่ตื่นคนเนาะ มันหลายอยู่มันหาหลอดคาย ครับ อะไรอยากได้มันรักนะติ ดูมันจะติดแล้วครับตรงนั้นตัวหนึ่ง มันบ่เข้ามาเนาะ ครับ นู่นแหละครับบ่อของพวกเราก็ประมาณสองไร่ถึงไหม ประมาณนี้แหละครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลอง ให้เงียบๆสักหน่อยแล้วจะหว่านอาหารครับ ลองหว่านอาหารลองดูครับผม อ่าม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 าทานอาหารทานอาหาร นะครับมาแล้ว
ศูนย์จุดหนึ่งสี่ยังเห็ดเต็กปะเฮายังได้สองจุดปลายได้เดือน
เออ
อืมเฮาก็ยังได้แปดเหรียญเจ็ดเหรียญแปดเหรียญ
ผมได้เดือนละยี่สิบได้
อืม
ตอนเห็นดันมันมัน
นั่นแหละพี่ละเอ้าตอนแรกว่าเอ้า
ลงทุนเอา
ค้าไปเบิ้ลของเขาเป็นแห้งเต็กเขาก็ยังเห็ดแหม อืม
ผมเดือนกี่ได้ยี่สิบ เดือนก้อนน่ะสองเดือนน่ะยี่สิบเอ็ด
อืมโอ้ยก็ถือว่าได้เยอะด้วยนะพอขา
เออเดือนนี้ก็เดือนเดือนนี้ก็ได้สามกว่าแล้วนี่
ได้ อืมถือว่าได้เยอะนะค่ะ แต่ว่า YouTube มันไม่ค่อยจุกจิกเนาะ
มาขนาดเฮ็ดมาหลายปี
YouTube นะ อ๋อปลาตัวใหญ่ๆปลาปลาตัวใหญ่ๆ
เจ้าก็
ปลาลูกตัวใหญ่มากเลย
ครับเป็นไงครับปลาของเรา อ่า พอได้ไหมครับพอน่าจะเด็กน่าจะทานได้อยู่เนาะน่าจะตัวใหญ่เล็กน้อยอยู่ ตัวใหญ่ประมาณตัวละสองสามขีดนะครับ อาจจะเสริมอาหารกันวันอย่างดีเลยครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังนะครับโอเคครับไป เก็บปลากันเลยครับผม